สวัสดีครับ วันนี้จะมา review นะฮะของ ตัวเคสสำหรับใส่ dji osmo action ห้า Pro นะฮะ แบรนด์ Smillrig นะครับ โอเค ถามว่าซื้อมาทำไม อันดับแรกนะฮะ ตัว เคสที่แถมมากับ ตัวกล่องนะฮะ ที่แถมมากับชุดจะเป็นแบบนี้นะ ซึ่งมันจะเป็นพลาสติกแล้วก็ เปิดโดยการยัดแบบเปิดโดยการง้างแบบนี้แล้วยัด ตัวกล้องลงไปนะครับ ข้อเสียคือพอยัดไปเสร็จปุ๊บมันจะไม่สามารถแกะตัว ที่ใส่ ฐานได้ยกเว้นว่าต้องดึงเคสออกนะฮะ ฉะนั้นตัวนี้ก็เลยซื้อมานะครับ ซึ่งสรรพคุณตัวนี้ก็คือเป็นเหล็ก เป็นเหล็กแล้วก็เป็นเหล็กแข็งแรงใส่ง่ายแล้วก็มีตัว ตัว option เพิ่มเติมมาก็คือจุดที่ใส่ hood นะฮะ ใส่อุปกรณ์เสริมได้นะฮะ พร้อมตัวเกลียวล็อกแบบนี้นะครับ อีกทั้งการเปิดฝาก็จะเปิดแบบฝายัดอย่างนี้นะ ประมาณนี้ดูแข็งแรงทนทานนะฮะ อันนี้วิธีเปิดถอดใส่แบตโดยที่ไม่ต้องถอดเคสก็อยู่ที่การกดปุ่มตรงนี้ นะครับ ก็จะดึงออกได้เลยแบบนี้นะฮะ แนวว่าสวยงามมาก ราคาก็ตามสเปค พันนิดๆนะฮะ บวกลบ โอเค มันใส่ยังไง ใส่แบบนี้นะ อันดับแรกนะฮะ ให้ถอดตัว ที่ จุกยางครอบออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ จัดการเปิดฝาอย่างนี้ แล้วสามารถยัดกล้องลงไปได้เลยนะฮะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝานะฮะ ตอนปิดฝาอาจจะแน่นนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้แน่นมากนะครับ ถ้ามันแน่นมากไปลองยัดกล้องให้สุดดูนะฮะ พอมันสุดแล้วก็ลอง ยัด ล็อกแหละ นะครับ ตรงนี้ก็ยังกดได้ตามปกตินะฮะ และเราก็ใส่จุกยาง ครอบเข้าไปอีกทีนะครับ ก็จะเรียบร้อยอย่างนี้นะฮะ อ่ะ ผมที่บอกว่าถอดเปลี่ยนแบตได้ใช่ไหม ก็แค่กดตรงนี้ ออก แล้วตรงนี้ก็สามารถงัดขึ้นเปลี่ยนแบตได้เลยนะฮะ แบบนี้เนี่ย ดึงแบตเปลี่ยนได้เลย ไม่ติด นี่นะฮะ นี่เลย โอเค ก็ review สั้นๆ ประมาณนี้ หวังว่าจะถูกใจนะฮะ โดยรวมผม ก็ถูกใจมาก อ่ะ คำถามต่อมายังล็อกแม่เหล็กได้เหมือนเดิมไหม ล็อกได้ เห็นปะ แน่นเหมือนเดิม ไม่ต้องห่วง โอเคครับ หวังว่าจะชอบกันนะฮะ เสิร์ชหาในแอป Shopee ได้เลย มีแน่นอนแข็งแรงทนทาน มากๆนะครับ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะครับ ชอบถูกใจก็กดติดตามนะฮะ สนับสนุนกันก็มีหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูโฆษณาหรือว่า อ่า donate Super Thanks ต่างๆเลยนะครับ ซึ่ง ตอนนี้อาจจะยังไม่มีนะฮะ แต่อนาคตถ้าครบกดสร้างรายได้ก็จะมีขึ้นมานะ ชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์นะฮะ สวัสดีครับ